สิ่งที่สำคัญที่สุดหากคุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง สิ่งนั้นก็คือความเชื่อค่ะ วันนี้คุณเชื่อหรือเปล่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็น best version ที่คุณต้องการได้ แต่หากวันนี้คุณยังไม่เชื่อ คุณยังมีความเชื่อที่บอกว่า ฉันเป็นคนไม่เก่ง ฉันมันเป็นเป็ดทำอะไรก็ไม่ดี จะบอกว่าคุณเปลี่ยนแปลงยังไง มันก็ไม่ได้ผลหรอกค่ะ เหมือนกับเวลาคุณจะลดความอ้วนอะแล้วคุณบอกว่าฉันเป็นคนอ้วน ในขณะที่คุณพยายามจะลดน้ำหนักของตัวเอง แล้วพอคุณบอกคุณเป็นคนอ้วนเนี่ย คุณมีพฤติกรรมยังไงหรอ คุณกินยังไงหรอ แต่ถ้าสมมติวันนี้คุณปรับใหม่ค่ะ คุณปรับว่าเออเนี่ย ฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ เป็นคนใหม่ที่ฉันต้องการ ให้คุณลองนิยามตัวเองไปเลยค่ะ ว่าฉันเป็นคนคนนั้น อย่างเช่นเมื่อกี้เหตุการณ์เดียวกันค่ะ ที่คุณจะลดน้ำหนัก คุณลองนิยามตัวเองใหม่สิว่าฉันเป็นคนหุ่นดี ฉันเป็นคนที่รูปร่างดี หรือว่าถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องบางเรื่อง ก็ให้คุณบอกไปเลยว่าฉันเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เมื่อนั้นแหละค่ะ ความเชื่อที่คุณบอกกับตัวเองเนี่ย มันจะนำพาไปสู่พฤติกรรมที่ทำให้คุณไปสู่คนคนนั้น เป็น best version ของตัวเอง กลายเป็นคนใหม่จรูได้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้อย่าลืมนะ ไปปรับความเชื่อใหม่ แล้วก็วันนี้ครูมีโบนัสด้วยสำหรับใครที่ฟังมาถึงตอนนี้นะคะ ครูมีเป็น worksheet ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะกลายเป็นคนคนใหม่ได้ นี่น่าสนใจไหม ถ้าใครอยากรู้นะคะ worksheet จะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงได้บ้างเนี่ย ให้ add มาได้นะคะ ที่ ไลน์ แอดครูมะปราง ครูจะส่งให้กับทุกคนเลย เพราะครูเชื่อว่าทุกๆคนที่ฟังสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะพลังในการสร้างในตัวคุณ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ